เอาละครับกราบสวัสดีผมมาพบอีกแล้วนะครับสำหรับนิยายบทเคารพพรสวรรค์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่693ถึง694นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับพรสวรรค์ในการเพาะของเย่เทียนนั้นสูงมากและเขายังมีพรสวรรค์ได้เวลาและไม่ได้ขาดแคลนทรัพยากรอีกด้วยดังนั้นมันจึงใช้เวลาไม่นานนักเขาใช้เวลาเพียง 20 ปีในการผลักดันรากฐานการเพาะของเขาให้ไปถึงจุดสูงสุดของขั้น9ในระดับกาแล็กซี่นี่เป็นเพราะเย่เทียนต้องการทำให้รากฐานการเพาะของเขามั่นคงอยู่เสมอมิฉะนั้นเขาคงจะยกระดับรากฐานการเพาะไปจนถึงจุดสูงสุดของขั้น9ของระดับกาแล็กซี่นานแล้วนอกเหนือจากการผลักดันรากฐานการเพาะของเขาให้ไปสู่จุดสูงสุดของระดับกาแล็กซี่แล้วเย่เทียนยังไปที่เจดีย์หกวิถีและสืบทอดการเคลื่อนไหวกระบวนท่าชุดที่ 11 ของเคล็ดวิชากายาทองคำ 18 กระบวนท่าเพื่อที่เขาจะได้สามารถฝึกฝนการเคลื่อนไหวชุดที่ 11 ของเคล็ดวิชากายาทองคำ 18 กระบวนท่าได้นอกจากนี้เย่เทียนยังได้ฝึกฝนทักษะในคัมภีร์เทพฮาเดสคัมภีร์ทองคำกระหนและอื่นๆเย่เทียนยังต้องทำเข้าใจเต๋าแห่งความกระหนสร้างทักษะเต๋าแห่งความกระหนทักษะหลักแห่งความกระหนต่างๆและในขณะเดียวกันเขายังต้องฝึกฝนมหาเวทศักดิ์สิทธิ์ได้เวลามหาเวทศักดิ์สิทธิ์ได้มิติเต๋าแห่งดาบและอื่นดังนั้นจึงมีหลายด้านที่เทียนจำเป็นต้องฝึกฝนและถึงแม้เขาจะมีพรสวรรค์ได้เวลาแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าความเร็วในการฝึกฝนนั้นช้าเกินไปแต่การฝึกฝนมักจะเป็นเช่นนี้เสมอและต้องใช้ความเพียรความมุ่งมั่นและจิตใจที่ไม่ย่อท้อเพื่อให้บรรลุถึงจุดสูงสุดของการฝึกฝนเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและในพริบตา 1,000 ปีก็ผ่านไปในช่วง 1,000 ปีมานี้หอสวรรค์เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วท้ายที่สุดก็สามารถบริหารจัดการทรัพยากรและอาณาเขตของนิกายสิบกระบี่จรัสแสงได้อย่างเบ็ดเสร็จบวกกับการยับยั้งของเย่เทียนมันเป็นไปไม่ได้ที่หอสวรรค์จะไม่พัฒนาขึ้นเย่จูเสี่ยวเย่ทั้งคู่ต่างเข้าสู่ระดับเวซี่แล้วและมีผู้ตนระดับจักรจำนวนมากเกิดขึ้นเช่นกันจำนวนคนในหอสวรรค์เพิ่มขึ้นจากในอดีตอย่างน้อย 4-5 เท่าสำหรับเย่เทียนเขาก็มีความก้าวหน้าอย่างมากไม่เพียงแต่เชี่ยวชาญกระบวนท่าชุดที่ 11 ของเคล็ดวิชากายทองคำ 18 กระบวนท่าแล้วเท่านั้นแต่ยังเริ่มฝึกฝนกระบวนท่าชุดที่ 12 ได้อีกด้วยในส่วนของคัมภีร์ทองคำกระหนขั้น 5 เย่เทียนได้ฝนจนถึงจุดสุดของขั้นต้นแล้วและในด้านขอบเขตจิตวิญญาณเขาได้มาถึงจุดสุดของขอบเขตแม่ทัพอเวจีแล้วห่างจากขอบเขตเทพเวจีเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้น และทักษะเต๋าแห่งความโกลาหลก็ถูกเย่เทียนขัดเกลาจนแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งและเขายังได้สร้างทักษะมหาเต๋าแห่งความโกลาหลที่ทรงพลังขึ้นมาโกเลมปีศาจแห่งความโกลาหลทักษะมหาเต๋าแห่งความโกลาหลนี้ไม่ได้เป็นเพียงทักษะมหาเต๋าแห่งความโกลาหลเท่านั้นแต่ยังผสมผสานเข้ากับมหาเต๋าแห่งความโกลาหลขอบเขตกฎเกณฑ์อย่างสมบูรณ์แบบเนื่องจากทักษะเต๋าแห่งความโกลาหลนี้ต้องใช้ทะเลกฎเกณฑ์แห่งความโกลาหลซึ่งเป็นทักษะที่จะแสดงพลังของทะเลกฎเกณฑ์แห่งความโกลาหล ออกมาได้อย่างสมบูรณ์อาจกล่าวได้ว่าทักษะมหาเต๋าแห่งความโกลาหลนี้ไม่เพียงแต่รวบรวมพลังของเต๋าแห่งความโกลาหลได้อย่างสมบูรณ์แบบเท่านั้นแต่ยังสามารถสร้างผลกระทบในระดับที่เหนือกว่าทักษะเต๋าแห่งความโกลาหลอื่นๆซึ่งมันเป็นทักษะโกลาหลที่แข็งแกร่งที่สุดของเย่เทียนในปัจจุบันในด้านของทักษะดาบเฉพาะดาบวิถีจันทร์ก็ถูกเย่เทียนเปลี่ยนแปลงไปเช่นกันทักษะดาบนี้เกือบถึงขีดจำกัดของมันแล้วไม่สามารถปรับปรุงได้อีกต่อไปมันจึงไม่สามารถไปถึงจุดสุดของทักษะดาบที่ทรงพลังที่สุดได้ท้ายที่สุดแล้วทักษะดาบนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อเขายังคงอ่อนแอมากจากนั้นเขาก็ได้ค่อยๆปรับปรุงมันทีละนิดอย่างไรก็ตามศักยภาพของมันยังไม่เพียงพอดังนั้นเย่เทียนจึงต้องการเปลี่ยนแปลงทักษะดาบนี้ตั้งแต่พื้นฐานมันจึงไม่ใช่ทักษะดาบพิธีจันทร์อีกต่อไปเย่เทียนต้องการทักษะดาบที่แข็งขึ้นไปอีกขั้นก่อนหน้านี้เย่เทียนได้รับหนังสือโบราณจำนวนมากจากกองกำลังสูงสุดทั้งเก้าหนึ่งในนั้นยังรวบรวมทักษะดาบโบราณมากมายไว้อีกด้วยนอกจากนี้เขายังได้ขัดเกลาชิ้นส่วนต้นกำเนิดของจักรวาลมาแล้วส่งผลให้เขามีความเข้าใจในวิธีดาบอย่างลึกซึ้งดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเย่เทียนที่จะสร้างทักษะดาบเฉพาะขั้นสูงสุดที่ทรงพลังขึ้นมาใหม่ด้วยเหตุผลนี้เย่เทียนจึงเก็บตัวเริ่มสร้างทักษะดาบใหม่ตั้งแต่ต้นและเขายังต้องการที่จะประสานมหาเต๋าแห่งความโกลาหลเข้าไปด้วยเนื่องจากเต๋าแห่งดาบระดับรูปแบบของเขายังคงไม่ทรงพลังมากพอมิฉะนั้นเย่เทียนคงไม่เลือกที่จะประสานมันรวมเข้ากับมหาเต๋าแห่งความโกลาหลแต่เลือกที่จะสร้างทักษะดาบเต๋าแห่งดาบเพียงอย่างเดียวพูดตามความจริงวิธีดาบนั้นเป็นเพียงเส้นทางใหม่ที่พัฒนามาจากเต๋าแห่งความโกลาหลดังนั้นจึงสามารถหลอมรวมเข้ากับเต๋าแห่งความโกลาหลได้มีเพียงทักษะดาบเฉพาะที่สร้างขึ้นมาด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่จะสามารถไปถึงระดับสูงสุดที่แข็งที่สุดได้เวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่าเย่เทียนพัฒนาทักษะดาบเฉพาะของเขาอย่างต่อเนื่องในห้องฝึกฝนและแม้ว่าเขาจะล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ ในที่สุด 3,000 ปีก็ผ่านพ้นไป เหตุผลที่ความก้าวหน้าของเย่เทียนนั้นช้ามากช้ายิ่งกว่าการสร้างทักษะโกเลมปีศาจแห่งความโกลาหลเป็นเพราะเขามีรูปสลักหินแห่งความโกลาหลเขาจึงสามารถสร้างทักษะมหาเต๋าแห่งความโกลาหลได้อย่างรวดเร็วรูปสลักหินแห่งความโกลาหลเป็นสมบัติล้ำค่าแม้กระทั่งในดินแดนแห่งความโกลาหลมันมีส่วนช่วยอย่างมากในการสร้างทักษะเต๋าแห่งความโกลาหลแต่เนื่องจากทักษะดาบเฉพาะของเขาไม่ได้อาศัยความช่วยเหลือจากสิ่งใดเลยดังนั้นมันจึงใช้เวลานานกว่าปกติในวันนี้เย่เทียนอยู่ในห้องฝึกฝนมองดูออร่าดาบที่พร่ามัวในความว่างเปล่าทันใดนั้นเขาก็ยิ้มออกมาด้วยความตื่นเต้นในที่สุดก็สำเร็จเขาประสบความสำเร็จในการรวมเต๋าแห่งความโกลาหลเข้ากับเต๋าแห่งดาบซึ่งทักษะดาบเฉพาะระดับสูงสุดที่ทรงพลังที่สุดได้สำเร็จเราจะเรียกมันว่าหนึ่งดาบประสานฟ้าในเวลาต่อมาเย่เทียนก็มุ่งหน้าไปยังพื้นที่ที่ไร้ผู้คนเพื่อทดสอบพลังของทักษะดาบหนึ่งดาบประสานฟ้ามันแข็งแกร่งยิ่งกว่าทักษะดาบพิธีจันทร์อย่างน้อย3เท่าสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูได้อย่างรุนแรงยากที่จะฟื้นฟูเนื่องจากทักษะดาบหนึ่งดาบประสานฟ้านั้นมีพลังเต๋าแห่งความโกลาหลด้วยความแข็งแกร่งของเราในปัจจุบันเราน่าจะสามารถต่อสู้กับป่าเทพที่ทรงพลังบางคนได้ป่าเทพทุกคนล้วนแข็งแกร่งและผู้ที่ในที่สุดครั้งหนึ่งก็ยังเคยเป็นบุตรแห่งสวรรค์กราราส่วนใหญ่ต่างก็เป็นบุตรแห่งจักรวาลดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะท้าทายป่าเทพในฐานการเพาะที่ต่ำกว่าโดยทั่วไปแล้วแม้แต่เทพบาลที่เคยเป็นบุตรจักรวาลก็ไม่สามารถเอาชนะป่าเทพได้แต่ตอนนี้เย่เทียนมีความแกร่งเพียงพอที่จะท้าทายป่าเทพแม้ว่าเขาจะอยู่ในจุดสุดของระดับกาแล็กซี่เท่านั้นหากเรื่องนี้แพร่กระจายออกไปมันจะทำให้จักรวาลทั้งหมดสะเทือนอย่างแน่นอนและทารกโลหิตระดับป่าเทพทั้งสามในสุสานเทพเยาวชนนั้นอ่อนแอเกินไปตอนนี้เย่เทียนเกือบจะฆ่าพวกมันได้ในทันทีสุสานเทพเยาวชนบางทีเราควรจะไปที่นั่นอีกครั้งสุสานเทพเยาวชนนั้นยังคงมีค่ามากสำหรับเย่เทียนแต่ก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถเผชิญหน้ากับทารกโลหิตระดับป่าเทพทั้งสามได้และแม้ว่าเขาจะทำได้แต่ก็ยังยากที่จะฆ่าพวกมันทั้งสามตนในสุสานเทพเยาวชนแต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไปรากฐานการเพาะของเขาถูกยกระดับจนถึงจุดสุดของระดับกาแล็กซี่แล้วเขายังสามารถเข้าไปยังสุสานเทพเยาวชนได้ และพลังต่อสู้ของเขาก็เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากทำให้ง่ายต่อการกวาดล้างสุสานเทพวชนอีกทั้งทรัพยากรที่ผู้ฝึกตนซึ่งตกตายในสุสานเทพวชนทิ้งไว้ที่นั่นก็มีมากมายเขาสามารถเอามันไปได้ทั้งหมดและสมบัติต่างๆทั้งหมดที่อยู่ภายในสุสานเทพวชนเขาก็สามารถเอามันมาได้เช่นกันสุสานเทพวชนเป็นทรัพย์สินที่ไม่มีผู้ใดอ้างสิทธิ์เขาสามารถรับมันได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครสร้างปัญหาให้กับเขาในภายหลังที่สำคัญกว่านั้นเขาต้องการสมบัติคู่กายของเทพวชนตั้งแต่ค้นพบสุสานเทพวชนเขาก็กลับมาตรวจสอบและพบข้อมูลมากมายที่เกี่ยวกับเทพวชนเทพวชนเป็นกลุ่มเทพพระเจ้าและเทพแห่งจุดเริ่มต้นกลุ่มแรกที่ถือกำเนิดขึ้นในจักรวาลและเทพวชนส่วนใหญ่ต่างก็มีสมบัติคู่กายสมบัติเหล่านั้นไม่อาจแข็งแกร่งเท่าสมบัติสูงสุดแต่ก็เทียบได้กับสมบัติชั้นยอดเหนือกว่าสมบัติศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดคือสมบัติสูงสุดและระดับของสมบัติสูงสุดยังแบ่งออกเป็นระดับสูงสุดธรรมดาสมบัติสูงสุดชั้นยอดและสมบัติสูงสุดทรงพลังอย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องยากที่ใช้งานสมบัติสูงสุดแม้แต่ผู้สูงสุดเองก็แทบจะไม่สามารถปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของสมบัติสูงสุดอย่างเต็มที่มิเช่นนั้นเขาคงไม่มอบเจดีย์ของวิถีซึ่งเป็นสมบัติสูงสุดระดับทรงพลังให้แก่พระราชวังสูงสุดเผ่ามนุษย์อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือดอกบัวทมิฬแห่งความโกลาหลในร่างกายของเย่เทียนเขายังคงไม่เข้าใจวิธีการปลดปล่อยพลังของมันสามารถใช้มันเพื่อป้องกันแรงกดดันที่รุนแรงได้เท่านั้นถ้าเขาสามารถได้รับสมบัติสูงสุดมามันจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของเย่เทียนเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามสมบัติระดับสูงสุดนั้นหายากยิ่งมากพอที่จะทำให้ผู้สูงสุดทั่วไปต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่งเย่เทียนไม่รู้ว่ามีสมบัติสูงสุดอยู่ที่ไหนบ้างแต่เขาเดาว่าภายในสุสานเทพวชนอาจจะมีมันอยู่หากเทพวชนขอเงินเสียชีวิตโดยที่ยังเก็บสมบัติสูงสุดไว้ในร่างกายเย่เทียนก็มีความหวังที่จะรับสมบัติสูงสุดชิ้นนั้นดูเหมือนว่าเราต้องไปที่สุสานเทพวชนอีกครั้งณสุสานเทพวชนในเวลานี้ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นที่ด้านหน้าของสุสานเทพวชนซึ่งมันไม่ใช่ใครอื่นนอกเสียจากเย่เทียนกลับมาอีกครั้งแล้วการเข้าไปในสุสานเทพวชนไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างน้อยก็ต้องมีใครสักคนที่อยู่ในระดับประเทศช่วยฉีกทางเข้าออกซึ่งเป็นสิ่งที่เย่เทียนก่อนหน้านี้ไม่สามารถทำได้ตอนนี้เย่เทียนมาถึงจุดสูงสุดของขอบเขตกาแล็กซี่แล้วพลังต่อสู้ของเขาก็จัดว่าอยู่ในระดับประเทศเช่นกันมันไม่เป็นปัญหาสำหรับเขาที่จะเข้าไปในสุสานเทพวชน มิฉะนั้นเขาคงไม่มาที่นี่เพียงลำพัง เมื่อมาถึงหน้าป้ายหลุมศพของเทพบรรพชน เย่เทียนก็ระดมพลังของตัวเองเพื่อจัดการกับหลุมฝังศพ พยายามที่จะกระชากวังวนมิติออกจากกัน เย่เทียนยังใช้พรสวรรค์ใต้ติ่งเขาช่วยเหลืออีกด้วย ตุ้มศิลาหน้าหลุมฝังศพถูกเย่เทียนฉีกออกเป็นชิ้นๆทำให้เกิดวังวนมิติที่นำไปสู่ภายในสุสานเทพบรรพชนได้สำเร็จ จากนั้นเย่เทียนก็รีบปีนเข้าไปในวังวนมิติเข้าสู่สุสานเทพบรรพชนโดยไม่ลังเลหลังจากเข้าไปในสุสานเทพบรรพชนแล้วเย่เทียนก็มองสำรวจพื้นที่รอบๆที่นี่สงบเงียบไม่มีวี่แววของทารกโลหิต เห็นได้ชัดว่าทารกโลหิตระดับเทพทั้งสามไม่ได้สั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกมันประจำการอยู่ที่นี่ ดูเหมือนว่าทารกโลหิตระดับเทพทั้งสามคงจะคิดว่าเราคงจะไม่กลับมาอีกแล้ว ครั้งก่อนเขาระมัดระวังตัวเป็นอย่างมาก ปีศาจกลิ่นอายลอบเข้าไปในสุสานของเทพบรรพชน แต่ตอนนี้ตัวเขาไม่จำเป็นที่จะต้องทำเช่นนั้น ไปที่วิหารบรรพชนของสุสานเทพบรรพชนเลยก็แล้วกัน เย่เทียนก้าวไปข้างหน้าโดยไม่มีการปิดบังกลิ่นอายเลยแม้แต่น้อย ความเร็วของเย่เทียนนั้นรวดเร็วมาก ในไม่ช้าเขาก็เข้าใกล้วิหารบรรพชน ในเวลาเดียวกันเขาก็เผชิญหน้ากับทารกโลหิตหลายตน ทารกโลหิตเหล่านี้ไม่มีสติปัญญา พวกมันไม่รู้ถึงพลังและความน่ากลัวของเย่เทียน พวกมันจึงรีบพุ่งมาโจมตีเย่เทียนในทันที ตายออร่าอันเงียบสงัดได้บดขยี้ทารกโลหิตเหล่านี้โดยตรงอ่อนแอจริงๆ ทารกโลหิตเหล่านี้มีฐานการเพาะที่อ่อนแอ แม้ว่าทารกโลหิตบางตนจะอยู่ในระดับเกรซี่ แต่มันก็ไม่ได้ทรงพลังเทียบกับระดับเกรซี่ในเผ่ามนุษย์ สำหรับเย่เทียนเพียงแค่เขาปลดปล่อยกลิ่นอาย เขาก็สามารถบดขยี้พวกมันได้โดยตรง จากนั้นเย่เทียนก็ฆ่าทารกโลหิตอย่างต่อเนื่อง โดยไม่จำเป็นต้องปกปิดออร่าของตัวเองเลยแม้แต่นิด ทารกโลหิตระดับเทพทั้งสามต้องสามารถสัมผัสได้โดยธรรมชาติณวิหารบรรพชนกลิ่นอายที่คุ้นเคยนี้มันเป็นคนนอกผู้นั้นมันกลับมาอีกแล้วคราวนี้พวกเราต้องฆ่ามันให้ได้ไปกันเถอะพวกเราทั้งสามลงมือพร้อมกัน คราวนี้มันไม่รอดแน่ ทารกโลหิตระดับเทพทั้งสามได้บินออกมาจากวิหารบรรพชนโดยไม่คิดจะปกป้องวิหารอีกต่อไป เป้าหมายของพวกเขามีเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือการฆ่าเย่เทียน ในไม่ช้าทารกโลหิตระดับเทพทั้งสามก็ได้พบกับเย่เทียนมาได้สักที เย่เทียนยังคงนิ่งสงบไป ทารกโลหิตระดับเทพทั้งสามโจมตีทันทีโดยไม่พูดอะไรอีกและเย่เทียนเองก็เคลื่อนไหวเช่นกันครั้งนี้เขาไม่ได้ปกปิดความแข็งเอาไว้เลยแม้แต่น้อยตุ้มทะเลกฎเกณฑ์แห่งความโกลาหลปรากฏขึ้นครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดเอาไว้เทวรูปปีศาจอันน่าสะพรึงกลัวโผล่ขึ้นมาจากทะเลแห่งกฎเกณฑ์แห่งความโกลาหลโกเลมปีศาจแห่งความโกลาหลนี่คือทักษะมหาเต๋าแห่งความโกลาหลรูปแบบใหม่ของเย่เทียนและมันยังเป็นทักษะแห่งความโกลาหลที่น่ากลัวที่สุดของเขาอีกด้วยโกเลมปีศาจแห่งความโกลาหลขนาดใหญ่พุ่งเข้าหาทารกโลหิตระดับเทพทั้งสามแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวเขย่าสุสานเทพเยาวชนทำให้สุสานเทพเยาวชนเกิดการสั่นสะเทือนเล็กน้อยนี่มันอะไรกันทารกโลหิตทั้งสามตกใจในแง่ของการเพาะเย่เทียนเป็นเพียงจุดสูงสุดของระดับกาแล็กซี่เท่านั้นแต่ในแง่ของพลังต่อสู้เขานั้นน่ากลัวเกินไปนี่เป็นพลังต่อสู้ที่ไกลเกินกว่าความรู้ความเข้าใจของทารกโลหิตทั้งสามแล้วหนีในเวลานี้ทารกโลหิตระดับเทพทั้งสามนั้นหวาดกลัวอย่างแท้จริงพวกมันไม่มีความปรารถนาที่จะต่อสู้อีกต่อไปอย่างไรก็ตามแม้พวกมันจะโดนโกเลมปีศาจแห่งความโกลาหลโจมตีพวกมันก็จะไม่ตายเพราะทั้งสามตนต่างก็ได้รับพรจากสุสานเทพเยาวชนจากนั้นหอกยาวก็แทงทะลุหน้าอกของหนึ่งในทารกโลหิตระดับเทพพลังมิติที่น่าสะพรึงกลัวได้ทำลายชีวิตทารกโลหิตระดับเทพในทันทีหอกเทพอเวจีสามารถทำร้ายร่างกายของทารกโลหิตระดับเทพได้โดยตรงแม้แต่จาบานขนาดเล็กของเขาก็ยังถูกทำลายเย่เทียนยังได้ใช้พรสวรรค์ด้านเวลาและมิติของเขาปิดผนึกบริเวณโดยรอบเอาไว้เพื่อทำให้ทารกโลหิตระดับเทพอีกสองตนไม่สามารถหลบหนีได้พวกมันถูกจับโดยโกเลมปีศาจแห่งความโกลาหลอย่างรวดเร็วตายตุ้มทารกโลหิตระดับเทพทั้งสองตนถูกบดขยี้โดยโกเลมปีศาจแห่งความโกลาหลราวกับมดตัวเล็กพวกมันอ่อนแอจริงๆจากนั้นเย่เทียนก็ใช้เวลาเล็กน้อยเก็บกวาดรอบๆสุสานของเทพเยาวชนฆ่าทารกโลหิตที่เหลืออยู่ทั้งหมดจนถึงตอนนี้สุสานเทพเยาวชนแห่งนี้ได้กลับคืนสู่ความเงียบสงบเหมือนกับสุสานที่แท้จริงแล้วณดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสุสานเทพเยาวชนสถานที่เก็บศพเทพเยาวชนของเงินเย่เทียนกลับมาที่นี่อีกครั้งย้อนกลับไปในตอนนั้นเย่เทียนแทบจะไม่สามารถเข้าใกล้ศพของเทพเยาวชนของเงินได้แม้แต่น้อยจำเป็นต้องพึ่งพาความช่วยเหลือของดอกบัวทมิฬแห่งความโกลาหลเพื่อเข้าใกล้แต่ตอนนี้เย่เทียนสามารถเข้าใกล้มันได้ด้วยกำลังของตัวเขาเองแล้วหวังว่าจะยังมีสมบัติของเทพเยาวชนของเงินมันคงจะไม่ทำให้เราผิดหวังหรอกนะ ตู้มเย่เทียนยังเข้าใกล้ร่างของเทพราชนของเงินสัมผัสจิตวิญญาณของเขาสำรวจพื้นที่รอบๆอย่างต่อเนื่องดูจากรูปลักษณ์ภายนอกร่างไร้วิญญาณของเทพราชนของเงินคงจะไม่มีค่าอะไรอีกแล้วแต่ในฐานะเทพราชนระดับสูงสุดจะต้องมีจักรวาลขนาดเล็กอยู่ภายในร่างของมันหากเป็นผู้สูงทั่วไปหลังจากที่ตายไปแล้วจักรวาลขนาดเล็กนั้นคงจะไม่สามารถรักษาไปได้นานนักแต่เทพวาชนของเงินถูกฝังไว้ในสุสานเทพวาชนโดยสวรรค์และปฐพีร่างกายของเขาถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีโดยไม่มีความเสียหายใดๆเห็นได้ชัดว่าจักรวาลขนาดเล็กที่อยู่ในนั้นน่าจะยังคงอยู่เช่นกันถ้าเทพวาชนของเงินต้องการเก็บรักษาสมบัติสูงสุดไว้จริงๆต้องมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะเก็บมันไว้ในจักรวาลขนาดเล็กเย่เทียนยืนอยู่บนร่างของเทพราชนของเงินส่งจิตสำนึกออกไปตรวจสอบอย่างต่อเนื่องทันใดนั้นเย่เทียนก็กระทืบลงบนร่างของเทพราชนของเงินอย่างรุนแรงทำให้เกิดความผันผวนอย่างมากในทันทีในเวลาเดียวกันเย่เทียนก็ถูกแรงกดดันของผู้สูงสุดบีบบังคับให้ต้องถอยกลับมาแต่เขาก็รู้สึกถึงความผันผวนของห้วงมิติหนีไปอย่างนั้นเหรอเย่เทียนเจ้าสวรรค์ได้มิติในเวลาของเขาตรวจจับความผันผวนของห้วงมิติโดยสัญชาตญาณในเวลาต่อมาเย่เทียนพบว่าตัวเองอยู่ในห้วงมิติอีกแห่งหนึ่งสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความโกลาหลมีรอยแยกมิติปรากฏขึ้นมากมายอย่างไรก็ตามที่นี่มีกฎเกณฑ์เฉพาะตัวซึ่งแตกต่างจากโลกภายนอกแน่นอนว่าสถานที่นี้ยังไม่สามารถต้านทานต้นกำเนิดของจักรวาลได้มันยังคงอยู่ภายใต้การจัดการของจักรวาลนี่คือจักรวาลขนาดเล็กแต่มันใกล้จะแตกสลายแล้วไม่เช่นนั้นเราคงไม่สามารถเข้ามาที่นี่ได้จักรวาลขนาดเล็กนี้มีพื้นที่ที่ใหญ่มากเย่เทียนยังคงบินสำรวจมันต่อไปและได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างแต่สิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วจะแตกสลายกลายเป็นผงไปตามกาลเวลาเหลือเพียงบางสิ่งเท่านั้นที่ยังคงไม่ถูกทำลายแม้ว่าสมบัติของเทพวาชนจะหลงเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยอย่างไรก็ตามสำหรับเย่เทียนมันก็ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวที่ยอดเยี่ยมหลายชั่วโมงผ่านไปทันใดนั้นเย่เทียนก็รู้สึกถึงออร่าที่แข็งแกร่งของอาวุธหรือว่ามันจะเป็นเย่เทียนที่บินต่อไปอย่างรวดเร็วในไม่ช้าเขาก็เห็นกระบี่หักกระบี่นี้เป็นเพียงส่วนปลายของกระบี่เต็มไปด้วยรอยร้าวมากมายแต่ออร่าของมันเหนือกว่าสมบัติศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดสมบัติสูงสุดเหรอไม่มันเป็นสมบัติคู่กายตัวกระบี่มีกลิ่นอายของสวรรค์และปฐพี มันเกิดมาจากสวรรค์และปฐพีไม่ใช่อาวุธที่ถูกสร้างขึ้นมีความเป็นไปได้สูงที่มันจะเป็นสมบัติคู่กายของเทพราชาของเงินไม่คิดเลยว่าสมบัติคู่กายของเทพราชาของเงินจะเป็นกระบี่มันน่าเสียดายจริงๆเราเป็นผู้ฝึกฝนวิธีดาบหากเป็นอาวุธที่ถนัดตอนนี้มันจะเป็นการเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์แน่นอนว่านี่ไม่ได้หมายความว่ากระบี่เล่มนี้จะได้ประโยชน์สำหรับเย่เทียนเขาสามารถขอให้ใครสักคนหลอมมันขึ้นมาใหม่ให้กลายเป็นดาบได้อย่างไรก็ตามพลังของมันจะอ่อนแอลงเล็กน้อยนอกจากนี้มันยังเป็นสมบัติคู่กายที่ไม่สมบูรณ์แต่หลังจากหลอมกลายเป็นดาบเล่มใหม่แล้วคาดว่ามันจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าสมบัติศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดทั่วไปมากแต่มันยังไม่สามารถเทียบได้กับสมบัติสูงสุดทั่วไปได้หากจะกล่าวว่ามันจะกลายเป็นเพียงสมบัติสูงสุดเทียมสมบัติสูงสุดเทียมไม่เป็นไรแค่นี้ก็เหมาะสมกับเราแล้วหากเป็นสมบัติสูงสุดที่สมบูรณ์เราคงไม่สามารถปรับพลังแท้จริงของมันออกมาได้การเก็บเกี่ยวครั้งนี้ยอดเยี่ยมไม่น้อยเลยเย่เทียนตื่นเต้นมากเมื่อเขาได้รับกระบี่หักซึ่งเป็นสมบัติคู่กายชิ้นนี้มาเอาละครับจบไปแล้วนะครับผมตอนนี้ไม่ค้างนะครับผมเอาไว้มาต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมเอาละครับถ้าพลาดกันใดก็ขออภัยมาที่นี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้ครับขอบคุณครับ